โอ้ย complete complete ร้อนมาก ก็ผึ้งเยอะ
การขึ้นดอยหลวงเชียงดาวจะไม่เหมือนสถานที่อื่นๆนะฮะ เราต้องมีการอบรมกันก่อน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชีวมณฑลเลยนะ ที่นี่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพครับ เขาก็จะมีแบบสอบถามความพร้อมก่อนขึ้นดอยหลวงกันด้วย นี่ครับชาร์ตความสูงนะฮะ ดอยหลวงเชียงดาวความสูงอยู่ที่อันดับสามนะ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล
ก็ฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ท่านขึ้นไปท่านจะได้เห็นดอกน้อยน้อยหน่อยนิดหนึ่งดอยหลวงเชียงดาวที่เดียวเท่านั้นเนาะบางท่านก็บอกโอ้ยดอยดอยอื่นก็มีเทียนตรงนี้ แต่ที่อื่นจะเป็นเทียนผีเสื้อหรือว่าเทียนสีสุกนะครับคล้ายๆกันเนาะแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี
ด้วยความหลากหลายของสัตว์และพันธุ์พืช ยูเนสโกจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นชีวมณฑลแห่งใหม่ของประเทศไทยครับ
เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ของเราแล้ว
อ๋อ
นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ มีลักษณะคล้ายกันอยู่ที่ภูฐานอาจจะมีหลงเหลือแอบแฝงอยู่แถวพม่าก็ได้นะครับพันธุ์พืชแต่ละอย่างสำคัญจริงๆนะครับ อย่าไปเหยียบย่ำเขาเลยระมัดระวังด้วยนะครับผม ต่อไป
และนี่คือคลิปวิดีโอที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้บันทึกเอาไว้นะฮะว่าผืนป่าเชียงดาวมีความสำคัญต่อสัตว์ป่าแค่ไหน ฉะนั้นคนที่มาเที่ยวนะครับต้องช่วยอนุรักษ์กันด้วย
ยกฝานั่ง
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ครับ
ขึ้นมา แล้วนำถุง
ว่าเราจะเข้าห้องน้ำกันแบบไหน
ย่อยสลายนะครอบไปให้หมดเลย ลดการสัมผัสนั่นเองอ่า นี่เลยหลักนี้เลยนะครับ เวลาจะนั่งก็จัดทรงนิดนึงนะครับ ถ้าใช้แล้วห้ามเอามือล้วงนะครับ มันจะเปื้อน ตอนนี้ยังไม่ใช้นะครับ มันจะแน่นแบบนี้เลยนะครับอ่า อ่าปวดท้องแล้วเชิญนั่งเลยนะครับ
หลังจากที่ผมได้อบรมแล้วเนี่ยทำให้รู้เลยครับว่าผืนป่าแห่งนี้มีความสำคัญมากแค่ไหน และทำให้เราเนี่ยรู้สึกอินไปด้วยจริงๆนะครับ หลังจากอบรมเสร็จเนี่ยเราได้เปลี่ยนสถานะจากนักท่องเที่ยวเป็นนักศึกษาธรรมชาติกันแล้วฮะนี่ครับเราคือผู้พิทักษ์ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ดื่มกาแฟไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ โอเค ขออีกข้างหนึ่ง
เราเป็นคนไม่ปกติแล้วเราอะ
สามสิบใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเช็คชื่อนามสกุลใส่เบอร์โทรรอนะคะ ยกแขนนิดนึงนะ
ยก
อันนี้เมื่อคืนนอนหลับเป็นไงบ้างคะ
อ่าหลับหลับตื่นๆครับ อยู่อยู่เตียงเดียวเพื่อนนี่แหละ
อ๋อ ค่ะอันนี้เดี๋ยวนั่งพักเสร็จสักครู่นะคะ
อ่าครับ
ลงมาแล้วค่ะ
ได้ รอบที่สาม ร้อยสี่สิบพอดีเลยผ่านเกณฑ์
อันนี้เดี๋ยวไปพักดื่มน้ำที่ฉี่
สามรอบ อาจจะนอนน้อยแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ เดินอยู่ในบริเวณเขตเนี่ย ก็ทำให้ความดันขึ้นได้เหมือนกัน โอเคผ่านแล้วเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันต่อ หลังจากที่ผมผ่านจุดวัดความดันมาได้ก็ไปตาม step เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จุดนะฮะ หลังจากนั้นก็รอขึ้นดอยกันได้เลย แล้วถ้าตรวจความดันเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วไม่ผ่านสักทีเนี่ย เราจะต้องทำยังไงครับ เจ้าหน้าที่เขาจะมีครับ มีเอกสารให้เราเซ็นยินยอมนะครับ ที่จะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวครับ อันนี้คือมาตรการใหม่เลยนะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับ
หมอกลงจัดมากเลยตอนเช้า โอ้โห สวยอ่ะเนี่ย
และตอนนี้รถเจ้าหน้าที่ที่จะไปส่งเราที่ตีนดอยมาถึงแล้ว แล้วแก๊งของเราเนี่ยก็ผ่านกันครบแล้วครับ ว้าวแล้วก็ไป
I know that I made up my mind.
นั่นน่ะสิ
You're meant for me.
เออตัวเล็กตัว เล็ก
You're something that I can't describe. And why can't you see that I have been searching so long? No time was wasted. What are we waiting for? Waiting for. And nothing, no, nothing, no can take away this feeling. Nothing, no, nothing, no.
อุ้ย พญาเสือโคร่งเต็มร้านเลย โอ้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ดอกบานฉ่ำมากเลย นี่
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here.
พร้อมนะฮะ ไปกันครับ
Just say it to my face.
เช็คเวลา เช็คเวลาแป๊บ สิบโมงครึ่ง <laughs> พี่เจ้าหน้าที่ขำ <laughs> ประมาณกี่ชั่วโมงครับปกติ
เมื่อกี้เขาถึงนั่นแล้วปางวัวนะ
สามสี่ชั่วโมง ตายแล้วเราจะถึงกี่โมงโดนกดดันแล้ว
ไม่ขึ้นไปก็ร้อนแล้วก็ค่อย
อันนี้อ๋อต้องเก็บอีก
ครับเก็บ
ใบนี้สำคัญมากเลย <laughs> ต้องเก็บตลอด ใช่ทุกอย่างจะโดนยึดนะครับ ถ้าใบนี้หาย ห้าร้อยบาทคุณก็จะโดนยึดทุกอย่าง อ่าอ๋อเนี่ยกูยังไม่ได้โหลดแอปเลยอะวันนี้เรามากับผู้ผู้อะไร
นักสืบความหมายธรรมชาติครับ
นักสื่อความหมายนะฮะชื่อคุณพี่อะไรนะครับ
ทีเอลครับ
โอเคนี่เรามีนักสื่อความหมายนะ ในกลุ่มจะต้องมีนักสื่อความหมาย ประกบเราอยู่นะฮะ แล้วก็ วันนี้ตรวจไปกี่รอบครับเพื่อน ห้ารอบห้ารอบไหม
ๆเมื่อคืนนอนเรียนนอนไปสองชั่วโมง
โอเค
ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนเลย
มันมันแปลกที่แปลกที่ และนี่คือหลักฐานนะฮะ หลักฐานอะไร ว่านี่คือจุดสตาร์ท ตรงนี้จะเราจะเริ่มเดิน ขึ้นยอดดอยหลวง นี่ คือดอยหลวงเชียงดาว อ่างสลุง แปดจุดห้า กิโลเมตร กลุ่มเราวันนี้จริงๆใน list บอกว่ามา สามสิบ คน เห็นเขาบอกมา สามสิบ คนเปล่าหมายถึงไอ้นี่อลองโกอะบอกมา สามสิบ คน cancel ไป ยี่สิบเจ็ด <laughs> เหลือ สาม แต่จริงๆตรงจุดเดินขึ้นอ่างสลุงสวยนะ มีซากุระ มีพญาเสือโคร่งบานช่วงนี้แบบช่วงวันที่เรามาคือวันที่ ยี่สิบสาม เพราะว่าเรามาอบรมวันที่ ยี่สิบสอง ขึ้น ยี่สิบสาม แล้วก็เดี๋ยวนี้การค้างแรมบนยอดดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเขาให้ค้างแค่หนึ่งคืนเท่านั้นนะ คืนเดียวคุณต้องลง ช่วงแรกก็ยังไม่มีอะไรมาก เดินสบายๆ เดินทางดินเปียกๆนิดนึง แล้วก็ต้นไม้สองข้างทางก็เป็นมีต้นสน มีต้นพญาเสือโคร่งสวยดี แต่ก็อากาศเย็นสบายชื้นๆนิดนึง สดชื่น เดี๋ยวถ้ากิโลถัดๆไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ถ้าเจออะไรแบบแปลกๆสวยๆก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ผ่านไปหนึ่งกิโลแรก จากเมื่อกี้เราขึ้นมาตอนสิบโมงครึ่ง ตอนนี้สิบโมงห้าสิบห้านะ ช่วงหนึ่งกิโลแรก อ่ะ ไปกันต่อ โอ้ครับ เจอกันข้างบนครับ อันนี้ลงหรือขึ้นนะ โอเค คนลงยังไม่ได้จะยังไม่ลง โอเคครับ เจอกันข้างบนครับ
อันนี้คือยอดดอยหลวงน้อยเห็นไหม เป็นจุดที่จะมีเออลืมบอกไป ที่นี่เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะเขามีให้แกนสแกน คิว อาร์ code อย่างนี้ด้วย สแกนเพื่ออะไรเพื่อมีข้อมูลอยู่ในนี้หมดเลยเวลาเราสแกนอ่ะเราต้องโหลดแอปดอยหลวงเชียงดาวนะเดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยคือจุดอะไรนะพอเราสแกนปุ๊บก็อธิบายหมดเลยว่าบริเวณนี้มีดอกไม้อะไร แต่นี่คือดอยหลวงน้อยอ่า เดี๋ยวก็จะไปสแกนทีละเสาเรื่อยๆ ก็จะได้ข้อมูลมาเรื่อยๆ บันทึกกิโลที่สอง สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ดนาที ไม่เร็วไม่เร็วถือว่าทำเวลาดีอยู่ ใช้แอปสแกน คิว อาร์ code ปึ๊บเห็นไหม แล้วก็มาสแกนอย่างนี้ นี่สแกนที่สอง ก็จะขึ้นว่า คุณได้รับอีกหนึ่งคะแนน
แล้วนี่มันจะมีคำอธิบาย
อ่านี่เห็นไหมเสาที่สองเป็นอะไรปลงพืชดึกดำบรรพ์ อ๋อนุ่นไง มีอะไรเอ่ย เป็นดงไผ่เฉยๆอ่ากิโลเมตรที่สาม ของพวกเราก็คือ ดงป่าไผ่พอดีเลย นี่ แล้วก็ ตอนนี้ ใช้เวลา ตอนนี้ไปถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดแล้ว ชั่วโมงกว่าแล้วนะ จุดจุดพักกินข้าว เลยจากกมสามมานิดเดียว ข้าวห่อ ห่อข้าวเหนียวหมูมา นี่น่ากินนะน่ากินนะข้าวเหนียวหมู อิ่ม เรียบร้อย
ยังไม่มาเลย
กินอิ่มนอนหลับยังยังไม่นอนเดินต่อ <laughs> ไปฮะ เดี๋ยวเหมือนจะมีกลุ่มล้างท้ายอยู่ กินข้าวแล้วยังขึ้นมาไม่ถึงเลย กิโลที่สี่เป็นเวลา เที่ยงยี่สิบห้าเท่ากับว่า เดินทางมาสองชั่วโมงได้ประมาณสี่โล โอเคไปก่อนลกลกลกทางลก ผู้สื่อความหมายบอกว่านี่คือ จุดชมวิวสามพี่น้อง หนึ่งสองสามเห็นไหม เออ
ตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่ชื่อว่า จุดสกัด สามแยกปางวัว ข้างบนเหมือนมีที่พักที่นั่งพักที่ ใครจะพักกินข้าวเข้าห้องน้ำก็จุดนี้ก็มีเลยนะ เที่ยงห้าสิบห้า อยู่กิโลที่ห้า นะ ประมาณนี้
เรามาเราก่อนเวลานะฮะ จริงๆเราจะถึงถึงสามแยกบ่ายโมงอะแต่เรามาเที่ยงกว่าเที่ยง
นี่ทำเวลาดีเหรอครับ
ครับ
ว้าว ถือว่าทำเวลาดีเหรอเนี่ย ขนาดต่อให้กินข้าวกันด้วยนะ
นี่ครับ
<laughs> กิโลที่หกนะฮะ เสียงเริ่มอ่อย กิโลที่หกหนึ่ง บ่ายโมง สามสิบเจ็ดแล้วฮะ เดินมาถึงกิโลที่หกแล้ว แล้วก็หลังเห็นเขาว่าหลังจากกิโลที่หกไปแล้วเนี่ย จะเริ่มชันขึ้น สวย สวยแล้ว พึ่งเยอะจัด ร้อนมาก เลยกิโลที่หกมาแล้วแบบ ขึ้นอย่างเดียวเลยแล้วก็ร้อน ทำให้กระหายน้ำมาก แล้วก็ ที่พักบางร่มแบบใต้ร่มไม้อะไรเงี้ยไม่มี ต้องหลบ อยู่ในโพรงหญ้าแบบนี้ แล้วก็ผึ้งเยอะ
มันไม่มีร่มมันร้อน มันไหม้อ่ะ
กิโลเมตรที่ เจ็ดจุดห้า เวลาบ่ายสามโมงสิบนาที ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกประมาณ โลนึงอืม ไม่ถึงหรอ เป็นคำปลอบใจที่ดีมาก กิโลที่แปด สามโมง ยี่สิบสี่นาที พักแป๊บ ถึงแล้วถึงลานกลางเต็นท์แล้ว ถึงลานกลางเต็นท์แล้ว อุ้ยอีกนิดเดียว ตรงนี้เป็นจุดเช่าสัมภาระอ่าพวกพวกเช่าเต็นท์เช่าแผ่นรองนอน ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวลานเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึง ดีใจดีใจ เขาจะมีสามแอป นี่อ่างสลุงจุดกลางเต็นท์เราถึงกันแล้วนะฮะอ่างสลุงจุดกลางเต็นท์ เขาขึ้นอะไรด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวกัน ขอแสดงความยินดีนะนี่เขาขึ้นด้วย คุณได้รับวีซ่าผู้พิทักษ์ดอยหลวงเชียงดาวอ๋อโคตรเท่อะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็ ลงเต็นท์ หาจุดกางเต็นท์ อย่างที่บอกนะตอนแรกตั้งใจว่าจะมา ถึงแล้วต้องกางเต็นท์ใช่ไหม แต่นี่ ลูกหาบกางให้น่ารักมาก ข้อดีของการมากับทริปนะฮะ แต่ต้องบอกว่าทริปนี้เรามากันน้อยเขาก็มีเวลากางให้เราน่ารักจริงๆยกนิ้วให้ เรียบร้อยครับจัดเต็นท์เรียบร้อยแล้วนี่ฮะ ภายในเต็นท์ของเรานี่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของการมา ดอยหลวงเชียงดาวก็คือการไปดูพระอาทิตย์ตก ไปนะฮะ สี่โมงครึ่งแล้วฮะ เดินไปที่ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ทางขึ้นมาจากแคมป์ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร แล้วก็เป็นดินแบบเนี้ย นี่ลูกรังแดงๆห้าร้อยเมตรสุดท้าย
อ๋อ เนี่ยน่าจะลงไป
อย่าหาทำนะ
ในขณะที่หูทั้งสองข้างของเราได้ยินแต่เสียงลมหายใจตัวเอง ขณะนั้นได้มีนักศึกษาธรรมชาติคนหนึ่งได้พูดออกมาว่า กวางผามาแล้ว
ทุกคนเห็นไหมเห็นกวางไหม กวางผามารับแดดตอนเย็น โอ้ย complete complete น่ารักมากหนึ่งตัวนะเห็นหนึ่งตัว โอ้ยโชคดีโชคดี ซูมได้แค่ไหนเนี่ย ซูมได้แค่ไหนเดี๋ยว ชัดไหมนี่ซูมได้นี่เอ้ย คอขาว ใส่ถุงเท้าด้วย เอ้ย เอ้ย เหมือนหมาเลย
หลังจากผ่านช่วงเวลาของความสุข ตอนนี้ก็เหลือเพียงไม่กี่ก้าว เราก็จะเป็นผู้พิชิตดอยหลวงเชียงดาวกันแล้วครับ ด้านบนจุดสูงสุดก็ มีทางเดินไปอีกตรงนั้นมีเจ้าหน้าที่กันอยู่ไม่ให้เกินไปกว่านี้ตรงนั้นมันเป็นเหวอะไรไหม เหวลงไปเลย ตอนนี้เขาจะมีธง ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายกันนะ อันนี้ ตั้งหน้าตั้งตารอพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปกินข้าวเย็นกันเลย แล้วก็ อากาศตอนนี้เย็น <coughs> เย็นมากลมแรงมากนะขึ้นมาก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิดแบบนี้นะ เออจะแบบ มาแต่งตัวสบายๆไม่ได้นะพระอาทิตย์ตกปุ๊บ ฉ่ำแน่นอน <laughs> ถ้าพระอาทิตย์ตกปุ๊บ เนี่ยถุงมือก็ใส่มานะฮะเสื้อกันหนาวก็เตรียมมา พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วนะ จบแล้ววันนี้ happy ending มากเจอทั้งกวาง พระอาทิตย์ตกแบบเออเป็นไข่แดงเต็มเต็มเต็มดวงอยู่นะมาลุ้นพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งว่าจะ ฟ้าเปิดไหม ก็มาลุ้นกวางพรุ่งนี้เช้าด้วยว่าน้องจะมาอาบแดดไหม ไป ลงไปกินข้าว ไปใช้ กรรมกันต่อกว่าจะลงถึง เบสแคมป์โอเค ไป ไปกันต่อ
การมาดอยหลวงเชียงดาวครั้งนี้นะครับ เรามากับทริปนะครับของเพจอลองโก ก็เลยมีเชฟส่วนตัวมาทำอาหารให้เราทานนะครับ ทัวร์จัดการให้เราทั้งหมด
เนี่ยขวานเนี่ย ตอนเย็นคนเยอะกว่านี้ ตอนนี้เหมือน เหลือแค่ นิดหน่อย โอเคจะพยายามถ่ายสบายๆนะ ลมแรงข้างบนลมแรงแรงมาก เริ่มอุ่นแล้ว <laughs> ดีขึ้น ได้เวลากลับแล้วฮะ เมื่อกี้แล้วนะมีกวางโผล่มาใช่ไหม โผล่มาแป๊บเดียว แล้วน้องเขาก็ลงไปแล้ว ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้ก็เจอเจอทุกวันนะมาตลอด แต่ว่าต้อง ตาดีๆ <laughs> โอเค เดินลงต่อ ห้าร้อยเมตรขึ้นห้าร้อยลงห้าร้อย พอถึงแคมป์ก็ลงอีกแปดโลโอเค นี่คือบทสรุปของดอยหลวงเชียงดาว อันนี้คืออะไรกินได้เลยเหรอ หรือกาแฟก่อน
รถมันขึ้นมาแล้ว อ้าวแล้วเก้าโมงสี่แม่ลงมาถึง
ไม่มีตัวอะไรมาเนาะ
อีกหนึ่งความความพีคก็คือ ได้มาเข้าห้องน้ำที่ ดอยหลวงเชียงดาว เนี่ยไปดูกันฮะว่าห้องน้ำเป็นอย่างไร อย่างนี้เลยโล่งๆอย่างนี้เลย ข้างบนเปิดโล่ง คือจริงๆอ่ะเขาสะอาดนะเพราะว่า ไม่มีอะไรมีแต่ถัง มันก็เลยจะไม่เลอะ
เหตุการณ์ต่อจากนี้ผมคงไม่ต้องถ่ายต่อ เพื่อนๆคงไม่อยากดูหรอกเนาะ
เดินทาง กลับ สู่ภพภูมิ เดิม นี่ ยอดนี้ก็คือยอดสูงสุดนะนี่อยู่ตรงลานกลางเต็นท์ก็จะมองขึ้นไป
มีคนยังมีคนอยู่ไหม
ไม่มีแล้วร้อนแล้ว นี่ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนว่าเหมือนอะไร เออ ที่นี่เขาเรียกให้ชื่อว่า ดอยหมาน้อยเหมือนไหม มีหูด้วยมีหูด้วยนี่ <laughs> มีหูจมูกปากครบเลย แต่ว่าตอนขามาจะไม่เห็นนะต้องเป็นแสงตอนเช้าขากลับ เดินมาอีกนิดนึงเห็นลูกตาด้วย เออนี่ลูกตา เออว่ะจินตนาการนี่สุดยอด
ภาพรวมของดอยหลวงเชียงดาวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คสุขภาพของเรา เจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแลเราตลอดทริป ซึ่งทำให้การมาเที่ยวดอยหลวงเชียงดาวมีความปลอดภัยมากขึ้นจริงๆครับ ส่วนวันนี้ผมอูช่องเที่ยวส่งส่งขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ